สวัสดีครับเด็กๆ พี่เป็นตัวแทนจากค่ายไร้ไขมันเรคคอร์ด มาเปิดประมูลนักร้องเข้าค่ายนะ น้องเป็น2คนสุดท้ายที่ผ่านการคัดเลือก แต่พี่ต้องเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นน้องจะต้องประมูลแข่งกันว่าใครที่จะเหมาะสมที่สุดที่จะได้เป็นนักร้องดังในสังกัดพี่ในยุคนี้
ผมก่อเริ่มครับผมเป็นนักร้องสายประกวดครับเดินสายประกวดมาแล้ว21 จังหวัดทั่วโลก
เริ่มต้นได้ดี ผมนาสิกได้ครับ ขึ้นจมูกได้ไม่เป็นภูมิแพ้ เข้ามาไม่ต้องเปลืองค่ายาแก้หวัด
ผมเล่นกีตาร์เป็นครับ
เล่นกีตาร์เอาละมึงนักร้องสมัยนี้มีเครื่องดนตรีสักชิ้นที่เล่นได้ก็คงดี ผมเล่นอังกะลุงครับ
อังกะ
ฮะมึงจะเขย่าให้เด็กป.2 ฟังไง ไอ้น้องมีดีๆกว่านี้ป่ะเขาวงเล็กครับดีจะได้ตีไปเรียกเสียงกรี๊ดไปบ้า ค่ายพี่เอานักร้องแนววงป๊อปร็อกนะไม่ใช่วงปี่พาทย์มอญ
ผมแต่งเพลงได้ครับ
นั่นไงผมก็แต่งได้ครับสูสีสุดๆผมแต่งตามจิตวิญญาณตามประสบการณ์เนื้อหาลึกซึ้งสะท้อนบทเพลงแห่งโลกความรักความหวังความศรัทธาจินตนาการล้ำเลิศ
ผมแต่งให้ฟังง่ายแม้ใน TikTok คนเล่นแผ่นเสียงครับ
ไอ้เหี้ยนี่ล้ำกว่า สุดยอดนักร้องแห่งยุคเนื้อหาง่ายๆต้องเล่นแผ่นเสียงได้ทั้งประเทศมึงนี่มันสุดยอดแคปหมูแคปหมีในยุคนี้จริงๆตาถึง
Come on bro
อะไรวะนี่ขนาดกูมีปรัชญาในการแต่งเพลงแบบเต็มเปี่ยมนะเนี่ยกูจะขายวิญญาณให้ซาตานเพื่ออะไรเนี่ยสุดท้ายแม่งเสือกชอบแคปหมูโถกู
อันน่ะ
ผมร้องแรปได้ แต่งรามสัมผัสพิเศษจับคำประโยคโฟคมปัด
ผมลองเอื้อนในเพลงแรปได้
ลูกคออย่างงี้เยี่ยมยอดมึงคืออนาคตเพชรเม็ดงามในวงการนะ เพลงแรปจะเอื้อนทำไมวะ ผมดูแลตัวเองดูแลลูกคอนอนเร็วออกกำลังกายไม่เที่ยว
ผมเที่ยงคืนกินเหล้าสูบบุหรี่ใช้ชีวิตซิ่งรถแต่งเพลงตอนตี 2เพราะกำลังได้ที่
บ้าโคตรศิลปินเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมึงเป็นบ้าอะไรวะกลับตาลปัตรไปหมดแล้วอาจจะเป็นนักร้องยุคนี้ต้องขนาดนี้เลยเหรอดีๆไม่ชอบชอบแบดแบดไม่ได้การละไม่ได้ไม่ได้กูต้องสู้ ผมนอกใจแฟน มึงว่าไงนะ
นายว่าไงนะ
ผมนอกใจแฟนผมเจ้าชู้โดนจับได้ไป10 ครั้งมีโล่เกือบ20 กว่าใบมีผมอยู่ในค่าย ขึ้นเทรนแน่นอนผมรับคุณยินดีด้วยครับ
อ้าว
เฮียได้ใจกูมาก
แม่งเอ้ยกูเฮียไม่พอ
<laughs> เป็นนักร้องยุคนี้มันง่ายอย่างนี้นี่เองอย่าลืมแต่งเพลงให้คนชอบทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยล่ะ ผมจะเอาให้ติดหูทั้งอัลบั้มเนี่ยแหละยินดีด้วยมึงได้เป็นนักร้องสมใจ
หนักแล้วไปกันใหญ่แล้ววงการกูจะฟังเพลงใครได้มั่งเนี่ยยุคนี้